สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งตุลาคมสองพันยี่สิบสี่นะครับก็เดือนที่สิบของปีเรียบร้อยแล้วครับแหมมันรวดเร็วทันใจจริงๆครับเวลานะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ จะเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นัดที่สองนะครับผม จะคิกออฟกันคืนนี้ คืนนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สามนะครับ ก็ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับผม ก็แอดมินฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่ดีๆต่อไปนะครับผม อ่าโอเคครับผมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สอง เอ่ออย่างเป็นทางการวันนี้ครับที่จะคิกออฟกันนะครับนัดที่สองของของแปดนัดของทุกทีมนะครับ คู่แรกนะครับ อาร์ บี ซาวบวกนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของแบรสจากฝรั่งเศสนะครับเอ่อ เวลาก็ ห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับสตุกการ์ดนะครับคู่ที่สองต้อนรับการมาเยือนของสปาร์ตาปาร์คนะครับเวลา ยี่สิบสามจุดสี่ห้า เช่นกันนะครับ แล้วก็คู่ดึงนะครับ ตีสองนะครับตีสอง มีหลายคู่เลยนะตีสองดอร์ทมุนด์นะครับต้อนรับการมาเยือนของเซลติกนะครับ แล้วก็ พี เอส วี ไฮโฮเฟนนะฮะต้อนรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับสโลวานนะครับต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอืมแล้วก็บาร์เซโลนานะครับต้อนรับการมาเยือนของยังส์บอย เลเวอร์คูเซนนะครับต้อนรับการมาเยือนของ เอ ซี มิลาน อินเตอร์มิลานต้อนรับการมาเยือนของเลสตาเบลเกตนะครับ อาร์เซนอลนะครับต้อนรับการมาเยือนของ เป เอส เช นะครับหรือปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผม อ่า คู่ต่อไปนะครับเป็นเวลาปกตินะครับอ่าชักตาโดเนตนะครับต้อนรับการมาเยือนของอาตาลันตานะครับเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับเอ่อ ทำงานมา มาวันพุธก็มาดูคู่นี้เลยครับเริ่มต้นด้วยคู่นี้ชักตาโดเนตพบกับอารันตาอาตาลันตานะครับเป็นคู่แรกนะ คู่ต่อไปนะครับคิโลนานะครับต้อนรับการมาเยือนของเฟเยนูร์ดนะครับอ่าห้าทุ่มสี่สิบห้าเช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับขึ้นต่อวันพฤหัสละอ่าเป็นตีสองนะคู่ดึกนะครับไล่เรียงกันไปเลยครับเบนฟิก้าต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดนะครับ ตามด้วยลิเวอร์พูลนะครับต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญานะครับเนี่ยไม่ต้องเดินทางไกลครับเตะในแอนฟิลด์นะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่ง ทำผลงานเอาชนะวูฟมาได้นะครับกก็ไม่ต้องเดินทางไกล เตะอยู่ในเวมบลีย์เลย เอ้ยแอนฟิลด์เลยโอ้โทษที คู่ต่อไปนะครับ อาร์ บี ไลซิกนะครับต้อนรับการไปเยือนของม้าลายนะครับยูเว่ยูเว่นะครับยูเวนตุสนะครับตีสองเช่นกันนะครับ ลอสนะครับต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับอ่า ราชันชุดขาวนะครับสตวมกราฟนะครับต้อนรับการมาเยือนของคลับบรูซครับจากเบลเยียมแอสตันวิลล่านะครับต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยน่าจะรู้ทางแอสตันวิลล่าเป็นอย่างดีนะครับคอมพานีเขาดูแลอยู่นะครับอ่า คู่ต่อไปนะครับคู่สุดท้ายครับไดนาโมซาเกรบนะครับต้อนรับการมาเยือนของ เอ เอส โมนาโคนะครับผมอ่านี่นี่คือตารางการแข่งขันทั้งหมดนะครับติดตามรับชมตามเวลานี้นะครับ สำหรับตารางคะแนนนะครับอยู่อยู่คลิปที่สองนะครับแอด cover ด้วยดนตรีนะครับ ก็ สามารถติดตามรับชมได้ได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดจะโฟกัสอีกทีหนึ่งว่า ใครนำใคร อยู่ในโซนไหนโซนไหนอะไรประมาณนี้เนาะขอให้เขา kick off กันก่อนอ่าสองอ่านัดที่สอง แล้วค่อยไปลงรายละเอียดแต่ cover ให้ให้ดูเฉยๆใน ในสไลด์ที่สองนะครับติดตามรับชมได้นะครับก็ต้องขออภัยนะครับข้างนอกนอกฝนตกหนักเลยครับอาจจะมีเสียงรบกวน คลื่นแทรกอะไรประมาณนี้นะครับขออภัยนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับก็ยังยังได้ยินชัดอยู่อ่าแอด แอดพยายามเต็มที่ละอ่ะ สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามารับชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะครับผมราตรีสวัสดิ์นะครับแล้วก็ คลิปนี้นะครับแอดจะเปิดเปิดสาธารณะเวลาตีห้าของวันที่หนึ่งนะครับผมอ่าโอเคครับผมสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ